ลักษณะของมันยังยังแปลกประหลาดไปได้อีก โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมรายการ Kuroki อีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในหมวดสัตว์ลึกลับอีกแล้วผมซึ่งมาอยู่ในใต้ทะเลอีกแล้วนั่นแหละ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวนี้ผมเคยทำมาก่อนหรือเปล่าซึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เคยทำนั่นแหละจำได้เลยพอผมไปดูแล้วอ่ะ แล้วก็เรื่องนี้อ่ะผม ผมตั้งใจหาข้อมูลอย่างมากเลย หามากกว่าเดอะบลูอีกอ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะทำจูเลียกับเอลกรันมาจาทีนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผมว่านี่จะทำหรือเปล่านั่นแหละนะ เพราะว่าผมลงประมาณ สี่ห้า คลิปต่อสัปดาห์นี่แหละนะ โอเค และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Ningen ครับผมหรือ Ningen นั่นแหละอ่าหลายคนอาจคิดว่าเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเอนะ แถว อาร์กติกอะไรสักอย่างนั่นแหละ หรือแปซิฟิกนั่นแหละจะไม่ได้นะ ซึ่งครั้งนี้ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างพอสมควรเลยครับผมแล้วก็ ไม่เป็นการรอช้าเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ถ้าพูดถึงแล้วก็บนโลกใบนี้มันยังมีสิ่งลี้ลับอยู่อีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องราวสิ่งมีชีวิตลี้ลับต่างๆที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้บนโลกใบนี้ และยิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลแล้ว การค้นหาความจริงก็คงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเพราะมนุษย์เราสำรวจพื้นที่มหาสมุทรไปได้เพียงแค่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เท่านั้นเอง แล้วก็แน่นอนว่า อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเก่าก็ได้ผมแล้วก็ไม่รู้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ข้อมูลปัจจุบันหรือเปล่านะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็หาไอ้สักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ โอ้บ้างก็บอกว่าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง บ้างก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แต่คิดว่าน่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แหละ <coughs> แล้วก็อาจจะมาพูดตอนท้ายเลย ซึ่ง เรื่องราวของ Ningen เนี่ยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเล่าขานกันมาในญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีข่าวลือเรื่องการพบเห็นอยู่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก ไม่ใช่ดิ แอนตาร์กติกนั่นแหละฮะ โดยมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ มีตัวสีขาวราวกับหิมะเข้ากับปลาวาฬก็คือยาวถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร โอ้ อะไรจะขนาดนั้นนั่นแหละฮะ และนอกจากขนาดของมันที่มันชวนน่าขนลุกแล้ว ลักษณะของมันยังยังแปลกประหลาดไปได้อีก บางครั้งผู้พบเห็นก็อ้างว่ามันไม่ไม่มีแขนและยืนสองขา บ้างก็บอกว่ามีลักษณะคล้ายเงือก มีสองแขน มีนิ้วมือ มีครีบและหาง ส่วนใบหน้าของมันจะมีดวงตาและปากคล้ายกับมนุษย์ แล้วก็แน่นอนว่าในช่วงปี สองพันเจ็ด อ่ะมันเคยมีรายงานการพบเจอด้วย ซึ่งมาจากชาวญี่ปุ่นนั่นแหละ จะเป็นเรื่องราวข่าวดังออกทางทีวี จนจากคำบอกเล่าของทีมวิจัยปลาวาฬที่พบ Ningen โดยบังเอิญกล่าวกันว่าพวกมันมักจะปรากฏตัวในเวลากลางคืนและจะดำน้ำหนีหายไปในทันทีที่มีมนุษย์เข้าใกล้ มันคงจะกลัวคนนั่นแหละนะ แล้วก็ มีภาพจาก Google Earth ที่สามารถจับภาพมันได้ด้วยพอดี แล้วก็บ้างก็บอกว่ามันมีส่วนหัวและระยางที่ดูคล้ายแขนและนิ้วมือ บ้างก็บอกว่ามีห้านิ้วเหมือนเหมือนมนุษย์อีกด้วย ด้วยผิวของ ningen จะมีสีขาวซีดและไม่มีขนบ้างบอกว่ามีหางคล้ายกับนางเงือกหรือพวกเงือกนั่นแหละนะ แล้วก็มีมีข้อมูลที่บอกมาอีกว่ามันเคยมีการพบเห็น ningen ครั้งสุดท้ายเกิดที่มหาสมุทรแอนตาร์กติก ซึ่งมีนักสำรวจอยู่กลุ่มหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันได้นอกจากคำบอกเล่าของลูกทีมคณะสำรวจและมีภาพเคลื่อนไหวบันทึกได้โดยมีวิดีโออยู่สองคลิป ซึ่งก็เป็นภาพที่แตกภาพและลางเลือน ซึ่งผมจะเปิดให้ดูดังนี้ครับผม อ่ะหลังจากที่เพื่อนๆดูทั้งสองคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างล่ะ ผมรู้สึกว่าทั้งสองคลิปนี้อาจจะดู มีภาพแตกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ในอัน ที่ ที่ผมรู้สึกว่าเห็นจริงที่สุดก็คือเหมือน คลิปสองอ่ะ เพราะว่าผมผมเห็นมีตากับหัวปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนนั่นแหละนะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วครับว่า อ๋อคำนี้ผมพูดจากในคลิปเมกาโลดอนกับคลิปสัตว์ใต้ทะเลบ่อยๆแล้วนะเนี่ย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกของเราสำรวจไปเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเท่านั้นเองบนโลก เพราะอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะยังมีสัตว์ที่เรายังไม่ถูกค้นพบและยังไม่ใกล้สูญพันธุ์ และบางทีอาจจะมีเศษซากอารยธรรมที่หลงเหลือ อยู่อยู่ภายใต้โลกทะเลก็เป็นไปได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ ningen นั่นเองครับผม อ่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนดีนั่นแหละนะ แล้วก็ผมพยายามหาอย่างหนักมากเลยสำหรับข้อมูลเนี่ย แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ผมถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ แล้วคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดแล้วผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ